เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม สิบสอง หางนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนฆ่ายุงในอ่าที่อะไรนะที่ที่แครอทอ่ะเออคือผมไปฝึก skill ฆ่ายุงมาแล้วนะครับอืมนี่ skill นี้สำหรับอ่าผู้เริ่มต้นใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับผมมาสอนผู้เริ่มต้นใหม่เลยนะเนี่ยและผมก็คือหนึ่งในนั้นนั่นแหละผู้เริ่มต้นใหม่อ่ะผู้เล่นใหม่อ่ะเออเนี่ยมา เห็นไหม ดู
สวัสดี พอมีเวลาช่วยงานที่กิลด์บ้างไหม
ก็คือมันจะเป็นอ่านี่เจ้าตัวนี้เจ้าตัวยุงนี่หรือชื่อ stink bug นั่นเองนะครับก็คือผมจะมาสอน step ฆ่ามันนั่นเองนะนี่เป็นไงมาอย่ารอช้าสร้างห้องไปเลยครับคิดว่าคงไม่มีใครเข้ามาโอเคสตาร์ทไปนี่ก็คือยุงตัวนี้ฆ่าได้แม้กระทั่งอ่าผู้เล่นแบบเลเวล
โชคดีนะ
สูงๆนะครับยังทำให้แบบ mission fail ได้เลยนะแค่แบบอ่า quest level สามเองนะเออคิดดูแล้วกันนะครับอ่ะมาเข้าเกมมาแล้ว mission start step step ฆ่ายุงนะครับมันจะมียุงเขียวกับยุงแดงนะนี่ step ฆ่ายุงเขียวยุงเขียวมันจะมาจิ้มเราใกล้ๆใช่ปะแล้วก็ยิงหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่ามันพุ่งมาเราแล้วแล้วก็หลบออกข้าง ยิงยิงอ้าวยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงโกทันยิงไปสามฆ่าไปสองตัวแล้วสวยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยลุงก่อนไปช่วยลุงโอ้โหลุงตี damage จัดมากแถวนี้คงไม่ต้องห่วงแล้วมั้งมาเดี๋ยวเราไปจัดการตรงนั้นนะครับก็คือคลิปที่แล้วผมโดนเจ้ายุงตัวนี้มันฆ่าใช่ไหมล่ะเออแล้วคราวนี้ผมก็จะมาแก้แค้นมันครับผมก็ไปฝึก step ฆ่ามันมาเออมันจะมาจิ้มเราแล้วโอ้ไม่โอ้ my god นี่อ่ะยิงยิงแล้วหลบยิงแล้วหลบนี่ step นี้เอ้ยถ้ามันมาสองตัวแล้วก็ค่อยๆข้ามไปนะนี่นี่หลบข้างหลบข้างเออให้มันจิ้มไปก่อนยิงเออเรียบร้อยตัวนี้เอ้ยมันจิ้มมันจะจิ้มมันจะจิ้ม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งออกมาไกลๆนะปุ๊บอ่าเรียบร้อยมาต่อไปเจ้ายุงแดงนะครับมันจะยิงอ่ามันจะยิงอ่าอะไรวะเขาเรียกอะไรอ่ะเอ๊ะเหล็กในมาหน่อยเออยิงมาใส่เราไปไปเอ้ยนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเอ้ยมันปามาแล้วนี่เราก็ยิงยิงแล้วก็หลบเอื้ออันนี้อันนี้ผมหลบไม่ทันนะเฮ้ยมันปาเร็วมากเลยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเจ้าตัวนั้นมันอยู่ไกลครับระยะยิงมันไม่ถึงเราเฮ้ยอ่าเห็นไหม step หลบ นี่ผู้เริ่มต้นใหม่ก็เอาไปฝึกยิงกันได้นะครับเพื่อให้ quest มันผ่านนะครับ อ่ะเฮ้ยมันยังไม่ตายนะมันแค่ลงไปนอนเฉยๆอุ้ย เกือบเกือบเกือบเอ้ย อ่าเราฆ่าไปเจ็ดแล้วไปตัวนี้ อุ้ย เราก็ยิงมันจากไกลๆนะพอที่จะหลบอ่าเหล็กในมันทันนะ ปุ๊บยิงยิงแล้วหลบยิงแล้วหลบ อุ้ยเป็นไงเป็นไง อ่าผู้เริ่มต้นใหม่ฝึกกันได้นะโอ้โห เลือดเราเหลือน้อยแล้ว อ้อ เรียบร้อยฆ่าไปแปดอ่ะเดี๋ยวเรามาอัพเลือดด้วยการกินแครอทนะนี่เห็นไหมมันก็จะเด้งเลือดให้เรา อ่ะกินนมนมเด้งเลือด เอ้ย potion อันนี้ potion อะไรก็ไม่รู้ ช่างมัน <laughs> ไป เราฆ่าไปแปดตัวแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยอ่าลุงโกทันแล้วกันนู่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 น ยุงอยู่นู่นไปละ เราจะไปฆ่ายุง อ๋อ cooldown นานมากเลย ไม่เป็นไร เราใช้ step หลบนะ อย่าลืมนะ อืมหืมหืมหืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอ๋อยิงไม่โดน <laughs> ยิงโดนแล้วจิ้มลบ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 เออมันจะจิ้มเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยออกมาห่างห่าง เออลบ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 นี่ เป็นไงเป็นไง step สอนผู้เริ่มต้นใหม่ ยิงอ่าไหมเก้าตัวแล้ว ต่อไปยุงแดง เอ้ยมันจะยิงน้องแครอน เอ้ยต้องขอโทษด้วยครับคลิปที่แล้วผมผมเรียกน้องอ่าแครอนว่าแครอทนะที่จริงน้องชื่อแครอทนะ หรือเราจะเรียกแครอทก็ได้มั้งน้องก็คือแครอท <laughs> เอ้ยหลบหลบหลบอ่า มันจะฟื้นมันจะฟื้น มันจะฟื้น อุ้ยหลบหลบ ยิงยิง เรียบร้อย ได้มากี่ตัวแล้วเนี่ยนู่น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  อุ้ยเพียบเลย เอ้ยมันจะยิงน้องแครอท อ๋อ mission fail โอ้โหนิดเดียว เนี่ยเห็นไหมครับขนาดผู้เล่นที่เลเวลสูงๆก็ยังแบบ อ่า fail ได้เลยครับนี่ก็คือ step step การฆ่ายุงเขียวกับยุงแดงสำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับ อ่า ตอนนี้เลเวลของผมก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับก็คือแบบขึ้นช้ามากเลยนะ ต้องดูอ่าประสบการณ์สามร้อย อีกสี่สิบห้าแต้มเดี๋ยวเราจะ up skill อ่าไม่ใช่เราจะ up level นะครับก่อนจบคลิปนั่นเองนะครับไปครับอย่ารอช้า เดี๋ยวเราไปรับ quest ก่อนนะ เราจะฆ่าเราจะมาฆ่ายุง
ไง
ยุงอย่างเดียวนะ
ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
Red Panda ไปครับเอาลองจอยห้องดีกว่าอือหือ ไม่มีห้องด้วยดิ ไป let's go
โชคดีนะ
เอามาดูนะครับว่าเรายิงอ่ายิงยุงเขียวเนี่ย มันจะอ่าได้ประสบการณ์เท่าไหร่นะ มาตัวที่หนึ่ง ยิง ยิง ยิงยิง เอ้ย เอ้ย มันจะต่อย <laughs> อี
ยิงยิง
เอ้ย เราได้ประสบการณ์หนึ่งกับสาม เป็นสี่ เดี๋ยวไปช่วยลุงโกทันก่อน เฮ้ย ไงลุงโกทันฆ่า ยิง เรายิงระยะไกล สวย เรามาดูกันนะครับว่ายุงแดงเราจะได้ค่าประสบการณ์เท่าไหร่นะ ยังไงมันยิงเรามาแล้ว เราก็ยิงมันจากระยะไกลเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบ
ยิงยิง
ฟุบสเต็ปหลบไงล่ะ
ยิงยิง
หลบหลบหลบ โอ้โห ไม่ทัน ยิงยิง
ยิง
ยิง หลบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิง
ยิงตัวนี้ก่อน มันจะจิ้ม มันจะจิ้ม <laughs> ยิงยิง
ยิง
อุ้ย
ยิง
ยิงยิง โอ้โห โดนมันจิ้ม
ยิง
เซ็งเลย มา ยุงแดง
ยิงยิง
ยิง ฟุบฟุบ
ยิง
ยิง อุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า
ยิง
เฮ้ย อุ้ย
ยิง
เราได้ ห้า อี เอ็กซ์ พี นะ อุ้ย ถือว่าได้เยอะมากเลยนะ ถ้างั้นเราฆ่าแต่ยุงแดงดีกว่า อ๋อ mission fail อือหือ เซ็งจุงเบย อุ้ย ได้พริกด้วย ได้ปีก ตอนนี้ค่าประสบการณ์ของผมอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก แล้วนะครับ มาครับ ไปต่อกันเลย ลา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  โอ้โห คนเล่นดึกๆ เล่นเยอะมากเลย
อ้าว มาพอดี ช่วงนี้งานที่คิวเยอะเลยล่ะ
Let's go ไปคนเดียวครับ
ทำให้เต็มที่นะ ฉันจะเอาใจช่วย
เข้าเกมมาแล้วครับผม เราจะมาเลื่อนเลเวลให้เป็นเลเวลสี่นะ โอ้โห กว่าจะถึงเลเวลหนึ่งร้อยของเรา น่าจะนานมาก ยิง
ยิงยิง
ยิง
ยิงยิง
เอ้ย มันจะมาจิ้ม มันจะมาจิ้ม หลบหลบหลบ
ยิงยิง
ยิง สวย เอ้ย
ยิงยิง
โอ้โห ลุงโกทัน
ยิงยิง
มาฆ่าตรงนี้เลยเหรอ
ยิงยิง
โอ้ย โอ้ย
ยิง
มันมาจิ้มเราอ่ะ เฮ้ย
ยิงยิง
ยิงยิง ผมอุตส่าห์ใช้ step หลบแล้วนะ
ยิง
โอ้โห
ยิงยิง
ยิง เฮ้ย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  เดี๋ยวถอยมาไกลๆ
ยิง
เฮ้ยหลบหลบหลบเออ นี่ step หลบสำหรับมือใหม่ สวย โอ้โห mission fail อีกแล้ว น้องแครอทตายแน่เลย เก็บปีก ตอนนี้ เลเวล อุ้ย อีกเลเวล อีกแต้มเดียว ไปครับ ต่อเลย
ไงวันนี้ทำอะไรดีล่ะ
นี่ก็เป็นการอัพเลเวลอย่างง่ายเลยนะเออ นี่อ่ะเราแค่ไปฟาร์มเวลกับก็คือค่าแบบ ค่าพวกนี้ค่ายุง
ทำให้เต็มที่นะ
เลเวลเราก็จะขึ้นง่ายมากเลยนะ
เอาใจช่วย
ถ้าแบบคนที่มีเวลาว่างมากๆเลยนะครับ <laughs> ผมก็คือเลิกฝึกงานก็ถึงจะมีเวลาเล่นเกมนะ ก็ไม่ค่อยจะไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่นะครับ นี่ นะครับ ตัวเดียว
ยิงยิง
ยิงตัวเดียวแล้วก็ level up แล้ว เห็นไหมเห็นไหมนี่เรา level up แล้ว
ยิงยิง
ยิง
ยิงยิง
step step นี่เห็นไหมเห็นไหมจุก step จุก
ยิงยิง
อ่าเอ้ย จะจุกแล้วนะ
ยิงยิง
อุ้ยโอ้โหทำไมมาเยอะจัง
ยิงยิง
เดี๋ยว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  <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ <laughs> เอ้ย มากันเยอะเกินไปแล้ว
ยิงยิง
ยิง โอ้
ยิงยิง
ยิง เฮ้ยเฮ้ย
ยิง
นี่ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า จิ้มมันมันจิ้มไม่โดนยิงยิงเรียบร้อยหกตัวแล้ว ต่อไปเราไปยิงยุงแดงดีกว่า ขอฮิวหน่อย เราจะกินแครอทม่วงอู้ แครอทม่วงอัพเยอะมากเลย อื้อหือ ไม่คุ้มเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้ไอเทมมาเยอะ นี่ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาสอนทริคการหลบ หรือว่าการแบบฆ่าตัวยุงแบบง่ายๆนะครับ ทั้งยุงเขียวและยุงแดงนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่จริงๆเลยนะครับ คนที่ไม่เคยเล่นนะ ผมก็แบบฝึกมา หนึ่งพัน ตานะครับล้อเล่นครับ <laughs> ผมก็ฝึกมานิดเดียวนะ ก็เลยมาสอนทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเก็บ ให้มันผ่าน ด่านสามนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ผ่านนะครับ แต่ผมสอนทริคไปแล้วนะ เออ เดี๋ยวพอให้ผมเลเวลเยอะๆผมก็ จะมาตบตัวนี้นะ quest level สามนะครับ เนี่ยผมเคยไปกับผู้เล่นเลเวลแปดสิบห้านะครับ ขนาดไปกับผู้เล่นเลเวลแปดสิบห้าผมก็ยังไม่ ชนะเลยนะ คิดดูว่า quest level นี้มันยากขนาดไหนนะครับ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ทำให้มันผ่าน quest ให้ได้นะครับ แล้วผมก็จะไป แอบเล่นให้เลเวลมัน up ขึ้นมากกว่านี้นะ ก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ย ผมก็ ไปเล่นอัพเลเวลมา เอ้ย ยังไม่อัพเลเวลดิ ไปเก็บค่าประสบการณ์มาอีกนิดหน่อยนะครับ เนี่ย พอมาเล่น พอผมอ่า พอผมอัดคลิปผมก็ อัพเลเวลเลยเห็นไหม เกมนี้ก็ถือว่าเก็บเวลยากเลยนะครับ กว่าจะถึงเลเวลหนึ่งร้อยก็ โอ้โห น่าจะนานพอควรนะ อาจจะเล่นเป็นเดือนๆเลยนะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแบบผมด้วย <laughs> โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
But that's alright. Hush.